Major Arpeggio เนี่ยสร้างสีสันด้วยแนวคิดของ Arpeggio C แบบไหนได้บ้างครับ ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ครับ
เปลี่ยนตัวแรก root เป็นเรข้างๆกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไล่ปกติ
เห็นไหมพวกเราเห็นไหมว่าเราสอนไปแล้วมัน work เอาฟังเสียงสิผมว่าผมจับคอร์ด C major นะพวกเรา ตรงแดวเลยใช่ไหมครับ น้องบอกว่าเปลี่ยนจากโดเป็นตัวเรข้างๆกันครับ ผมไล่ Arpeggio C ให้หนึ่งรอบก่อนนะ ผมเปลี่ยนเป็นตัวเรครับ ใช่ไหมครับกิฟบี้กิฟครับ
ใช่ค่ะ
เสียงดูดีขึ้นเป็นกองไหมพวกเราเห็นไหมครับมีคุณอารีตอบมาแบบพลิกกลับคอร์ดด้วยเอาแบบข้อที่หนึ่งก่อน น้องกิฟปี้กิฟบอกว่าเราเปลี่ยน C major ครับ ให้เป็นตัวเรจากตัว C เสียงก็จะดีขึ้นทันทีเลย พลิกกลับได้ด้วยนะ ได้หมดเลย เอาละแบบที่สองคุณอารีบอกว่ามีแบบพลิกกลับคอร์ดอ่ะคุณครูถามกิฟปี้กิฟถามพวกเราครับพลิกกลับคอร์ดยังไงครับ พวกเราตอบได้กิฟปี้กิฟตอบคุณครูได้ไหม
ก็เอาตัวอื่นไปไว้ข้างหลัง <laughs> แล้วก็เล่นตัวแบบสามสามก่อนอะไรอย่างเงี้ย135ก็เป็น35แล้วก็หนึ่งไปไว้ข้างหลังแล้วก็เล่น
อย่างเช่น C E G หนูจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
E G C
พวกเราน้องบอกว่าเหมือนที่คุณอารีบอกคิดตามไปนะครับ ทางบ้านคิดตามไปด้วยกันนะครับ เราอยู่ที่ C major มันคือ C E G ใช่ไหมพลิกกลับเป็นอะไรนะครับกิฟพี่กิฟ
E G C
E G C มีซอนโดพวกเราไปฟังเสียงกัน เสียงมันก็จะเท่ขึ้นมากว่า C major ทั่วๆไป ถ้าพลิกกลับอีกแบบหนึ่งเป็นยังไงครับ
เป็น G C E ค่ะ
G C E อ่ะพวกเราก็คือคอร์ด C พลิกกลับเป็น G C E หรือซอนโดมีนั่นเองฟังเสียงกัน ซอนโดมีซอน G C E G เห็นไหมครับ คุณอารีบอกว่าแบบที่สามเปลี่ยนการเล่นตัวที่8เป็นตัวที่9สมมุติว่าคุณครูเล่นไอเดียแบบตัวที่ 9 มีไอเดียแบบคอร์ดชื่ออะไรบ้างครับกิฟพี่กิฟครับ
Add nine ค่ะ แล้วก็ major nine
ก็คืออะไรครับก็คือ add 9 และ major 9 ใช่ไหมครับ add 9 คือการที่คุณเล่น C major แต่คุณใส่ตัว D dog เข้าไปนั่นเอง เช่นคุณอาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ โดเรมีซอนหรือ C D E G ก็ได้ครับ